พื่อช่วยเหลือผู้โดยสารบนรถบัส เขาจึงนอนราบลงบนสเก็ตบอร์ดที่กำลังพุ่งไปข้างหน้าอย่างรวดเร็ว จากนั้นเพื่อนร่วมทีมก็ปลดตัวล็อก ส่งสเก็ตบอร์ดให้ไถลเข้าไปใต้ท้องรถบัส ที่เต็มไปด้วยผู้โดยสารอย่างรวดเร็ว สาเหตุเป็นเพราะผู้ก่อการร้ายได้ติดตั้งระเบิดหลายลูกไว้ใต้ท้องรถ หากความเร็วลดลงต่ำกว่า 50 ไมล์ต่อชั่วโมง ระเบิดจะทำงานในทันที ดังนั้นตำรวจจึงเหลือเพียงวิธีนี้วิธีเดียว ที่จะส่งแจ็คผู้เชี่ยวชาญด้านการกู้ระเบิดเข้าไปใต้ท้องรถได้ ด้วยความร่วมมือของคนขับรถบัส เขาจึงไปถึงตำแหน่งที่ตั้งของระเบิดได้สำเร็จ และด้วยประสบการณ์กู้ระเบิดที่มีมาหลายปี แจ็ครีบหาสายชนวนควบคุมระเบิดจนเจอ แต่ในขณะที่เขากำลังจะตัดสายไฟ สเก็ตบอร์ดความเร็วสูง ก็กระแทกเข้ากับเศษยางบนถนนเข้าอย่างจัง ทำให้เสียการควบคุมในทันที แม้แต่เชือกนิรภัยด้านหน้าก็รั้งไว้ไม่อยู่ ในช่วงเวลาที่คับขัน แจ็คก็คว้าโครงใต้ท้องรถไว้ได้ทัน รอดพ้นจากการถูกล้อรถบดขยี้อย่างหวุดหวิด แต่แรงกระชากก็ทำให้เชือกนิรภัยขาด เขาไม่สามารถหยุดสเก็ตบอร์ดที่กำลังลื่นไถลไปด้านหลังได้อีกต่อไป เมื่อความตายเริ่มใกล้เข้ามา แจ็คตัดสินใจใช้ไขควง แทงเข้าที่ถังน้ำมันเพื่อเป็นจุดยึด แล้วใช้มืออีกข้างจับโครงเหล็กไว้ เขาจึงสามารถปล่อยตัวเองออกจากสเก็ตบอร์ดได้สำเร็จ ผู้โดยสารช่วยกันเปิดพื้นรถ และดึงเขาขึ้นมาอย่างรวดเร็ว แต่ยังไม่อาจสบายใจได้ เพราะถังน้ำมันที่ถูกแทงไว้กำลังรั่วอย่างหนัก อีกไม่ถึง 10 นาที รถจะหยุดเอง และทำให้ระเบิดทำงาน ทุกคนจะต้องจบชีวิตภายในรถคันนี้ ก่อนหน้านี้ตำรวจเคยนำรถบรรทุกเข้ามาขับตีคู่ไปกับรถบัส หวังจะช่วยชีวิตผู้โดยสารด้วยวิธีนี้ แต่มีเพียงผู้โดยสารคนแรกเท่านั้นที่โชคดี ในขณะที่ผู้โดยสารคนที่สองกำลังจะก้าวออกไป คนร้ายก็กดจุดระเบิดที่ซ่อนอยู่ใต้ประตูรถทันที แรงระเบิดทำให้บันไดทางลงเป็นรูโหว่ หญิงสาวร่วงตกลงจากรถและเสียชีวิต แจ็ครู้สึกผิดมากกับเหตุการณ์นี้ แต่มันก็ทำให้เขาฉุกคิดได้ว่าต้องมีกล้องวงจรปิดติดตั้งอยู่ในรถแน่นอน นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมคนร้าย ถึงรู้ความเคลื่อนไหวของพวกเขาตลอดเวลา หลังจากค้นหาอยู่ครู่หนึ่ง เขาก็พบเลนส์กล้องจิ๋วซ่อนอยู่เหนือประตู เมื่อรู้ดังนั้น หัวหน้าทีมตำรวจจึงรีบสั่งให้สถานีทำการดักจับสัญญาณในพื้นที่ และเปลี่ยนภาพของรถบัสให้เล่นวนซ้ำ เพื่อหลอกคนร้ายว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น ทั้งที่ความจริงการช่วยเหลือผู้โดยสารกำลังดำเนินอยู่ ด้วยความพยายามของตำรวจและแจ็ค ในที่สุดผู้โดยสารทุกคนก็ถูกช่วยไปยังรถอีกคันได้สำเร็จ โดยที่คนร้ายไม่สังเกตเห็นความผิดปกติใด ๆ ตอนนี้เหลือเพียงคนขับและแจ็คอยู่บนรถบัส เพื่อจะหนีรอดออกไป แจ็คใช้ท่อนเหล็กขัดคันเร่งค้างไว้ จากนั้นผูกปลายเชือกด้านหนึ่งเข้ากับพวงมาลัย และอีกด้านหนึ่งผูกไว้กับแผ่นเหล็ก จากนั้นพวกเขาก็นอนลงบนแผ่นเหล็ก และพากันหนีออกจากใต้ท้องรถ แรงดึงของเชือกทำให้รถบัสเปลี่ยนทิศทาง จนในที่สุดก็พุ่งชนเข้ากับเครื่องบินร้าง ก่อนจะเกิดระเบิดปิดฉากเหตุการณ์สุดระทึกนี้ลง